สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง บทความอ่านระหว่างบรรทัดของคุณสันติสุข มะโรงศรี ใครจะเป็นนายก สัปดาห์หน้า จะได้เห็นการประชุมรัฐสภา สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และการประชุมสภาผู้แทนราษฎรเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎร หลังจากนั้นสัปดาห์ถัดไปก็น่าจะได้เห็นการประชุมรัฐสภาพิจารณาลงมติเลือกนายกรัฐมนตรี ใครจะเป็นนายกรัฐมนตรี พิธาลิ้มเจริญรัตน์จะได้เป็นนายกหรือไม่เพราะอะไร หนึ่ง ในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรครั้งแรกเพื่อเลือกประธานสภา พลตำรวจโทวิโรจน์เปาอินทร์ สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยอายุ แปดสิบเก้า ปีอาวุโสสูงสุดในสภาจะทำหน้าที่ประธานสภาชั่วคราว สอง ใครจะเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรที่ผ่านมาพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยมีความขัดแย้งกันมาโดยตลอด ต่างฝ่ายต่างต้องการให้เก้าอี้ประธานสภาเป็นของพรรคตนเอง ตั้งแต่วันแรกที่พรรคก้าวไกลเป็นแกนนำตั้งรัฐบาล พรรคเพื่อไทยก็แจ้งความประสงค์จนถึงวันนี้นาทีนี้ก็ยังตกลงกันไม่ได้ พรรคก้าวไกลต้องการใช้เก้าอี้ประธานสภาผลักดันร่างกฎหมายของพรรคโดยเฉพาะร่างแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ลดการคุ้มครองสถาบัน ร่างนิรโทษกรรมคดีการเมืองรวมความผิดมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง พรรคก้าวไกลมีเสียงแค่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด เสียงคนจะเป็นประธานสภาจะต้องได้รับเสียงข้างมากจากการโหวตของสส ครั้งที่แล้วปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นายชวนหลีกภัยได้ สองร้อยห้าสิบแปด คะแนน ชนะนายสมพงษ์อมรวิวัฒน์ สองร้อยสามสิบห้า คะแนน ทำให้นายชวนหลีกภัยเป็นประธานสภาโดยไม่ได้มาจากพรรคที่มีสสมากที่สุด จนถึงวันนี้แหล่งข่าวทุกสายรายงานตรงกันว่าสสพรรคเพื่อไทยจะได้รับการเลือกจากสสด้วยเสียงข้างมากเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรเป็นประธานรัฐสภาโดยตำแหน่ง สาม ในการลงมติเลือกประธานสภานั้นสสแต่ละคนจะลงคะแนนด้วยการเขียนชื่อผู้ที่ตนต้องการเลือกลงไปในบัตรจากนั้นหย่อนลงหีบบัตรจนครบทุกคน จะไม่มีใครทราบว่าสสคนไหนลงคะแนนเลือกใคร จากนั้นค่อยเปิดหีบบัตรนับคะแนนเพราะฉะนั้นในบรรดาพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาล แปด พรรค สามร้อยสิบสอง สสจะรู้ว่าคนที่พรรคก้าวไกลเสนอเป็นประธานสภาจะได้รับคะแนนจากสสจริงๆกี่คะแนน จะขาดหายไปจาก สามร้อยสิบสอง เสียงสักเท่าไหร่ก็ต้องรอตอนนับคะแนนเสร็จนั่นเอง ที่สำคัญจะไม่ทราบว่าใครลงคะแนนให้ใครเป็นหลักการเลือกประธานที่ใช้กันมาโดยตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็แบบนี้ สี่ ตำแหน่งประธานสภาจนถึงนาทีนี้ชื่อสุชาติตันเจริญสสพรรคเพื่อไทยมาแรงที่สุด อดีตรองประธานสภาที่เคยชี้ว่าร่างแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองของพรรคก้าวไกลที่เคยเสนอในสมัยที่แล้วน่าจะขัดรัฐธรรมนูญ ในที่สุดร่างแก้ไขหนึ่งหนึ่งสองก็ไม่ได้เข้าสภากระทั่งมีการยุบสภา ห้า หลังจากนั้นเมื่อชื่อประธานสภาได้รับการโปรดเกล้าก็จะเริ่มปฏิบัติหน้าที่ ประธานสภาผู้แทนราษฎรในฐานะประธานรัฐสภาจะเรียกประชุมรัฐสภาเพื่อพิจารณาลงมติเห็นชอบบุคคลที่สมควรเป็นนายกรัฐมนตรี คาดว่าจะนัดประชุมเลือกนายกในสัปดาห์ถัดไป หก ในการประชุมรัฐสภาเพื่อเลือกนายกมีโอกาสจะเป็นอย่างไรบ้าง พรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลแปดพรรคจะเสนอชื่อนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์อย่างแน่นอน หัวหน้าพรรคทั้งแปดพรรคมีสสรวมสามร้อยสิบสองคนจะยืนยันว่าสนับสนุนลงคะแนนให้นายพิธาแน่นอนแต่จะได้รับคะแนนถึงสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงหรือไม่ หกจุดหนึ่ง มีโอกาสที่จะไม่มีการเสนอชื่อบุคคลอื่นแข่งกับนายพิธา แต่นายพิธาก็จะได้คะแนนไม่ถึงสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียง เพราะสมาชิกรัฐสภาอันประกอบด้วยสสและสวที่เหลือไม่ลงมติเห็นชอบนายพิธาเป็นนายกโดยสวส่วนใหญ่อาจจะงดออกเสียงโดยมีเหตุผลที่จะกล่าวต่อไป หกจุดสอง หากมีเหตุที่ไม่สามารถเสนอชื่อนายพิธาได้เป็นโอกาสที่พรรคเพื่อไทยจะเสนอชื่อบุคคลในบัญชีรายชื่อนายกของตน พรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลอาจดึงพรรคอื่นเข้ามาร่วมจัดตั้งรัฐบาลเพิ่มเติมซึ่งจะเป็นเหตุให้พรรคก้าวไกลถอนตัวไปเป็นฝ่ายค้าน กรณีนี้บุคคลในบัญชีนายกของพรรคเพื่อไทยจะเป็นนายกรัฐมนตรี หกจุดสาม แต่พรรคเพื่อไทยจะต้องประเมินว่าถ้าเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลทันทีโดยนายกมาจากพรรคเพื่อไทยจะทนแรงกดดันจากข้อหาไม่ซื่อสัตย์ต่อ เอ็ม โอ ยู ได้แค่ไหน คุ้มหรือที่ตนเองจะให้ลูกนายใหญ่มาเป็นนายกในท่ามกลางสถานการณ์ความขัดแย้งการเมือง พรรคเพื่อไทยอาจจะไม่มีการเสนอชื่อแคนดิเดตนายกของพรรคตนแต่จะกำหนดให้สสฟรีโหวต ส่วนขั้วรัฐบาลเดิมหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเสียงอาจมีการเสนอชื่อแคนดิเดตในขั้วของตนที่เหลือขึ้นมาแข่งขันโดยเมื่อรวมกับเสียงในฝ่ายเดียวกันกับเสียงของงูเห่าราวแปดสิบคนรวมกับขั้วรัฐบาลเดิมหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเสียงก็จะมีเสียงเกินกึ่งหนึ่งของสภาผู้แทนราษฎรและทำให้สวลงมติสนับสนุนได้เพราะรวมเสียงสสได้เกินกึ่งหนึ่งเป็นรัฐบาลเสียงข้างมากมาจากการเลือกตั้งตามรัฐธรรมนูญ กรณีนี้นายกมาจากบุคคลในบัญชีพรรคขั้วรัฐบาลเดิมได้แก่นายอนุทินพลเอกประวิตรพลเอกประยุทธ์เป็นต้น เจ็ด ทำไมสวส่วนใหญ่จะไม่ลงมติเห็นชอบให้นายพิธาเป็นนายกสวทุกคนจะต้องกล่าวคำปฏิญาณตนก่อนเข้ารับหน้าที่สมาชิกวุฒิสภายืนขึ้นในที่ประชุมและกล่าวปฏิญาณต่อหน้าพระบรมสาทิสลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งประทับอยู่เหนือบัลลังก์ประธานสภา ข้าพเจ้าชื่อผู้ปฏิญาณขอปฏิญาณว่าข้าพเจ้าจะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนทั้งจะรักษาไว้และปฏิบัติตามซึ่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยทุกประการ ในความเป็นจริงนายพิธาเป็นหัวหน้าพรรคก้าวไกลเคยแสดงจุดยืนท่าทีและประกาศแนวทางการดำเนินการจะแก้ไขกฎหมายมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ลดการคุ้มครองสถาบันพร้อมประกาศว่าจะสนับสนุนผู้เสนอยกเลิกมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ด้วยนอกจากนี้ยังจะผลักดันกฎหมายนิรโทษกรรมของผู้กระทำความผิดมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง อีกทั้งนายพิธาและสสพรรคก้าวไกลมีพฤติกรรมเกื้อหนุนช่วยเหลือผู้ที่ถูกดำเนินคดี หนึ่งหนึ่งสอง ม็อบสามนิ้วที่เป็นปฏิปักษ์ต่อสถาบัน โดยที่แกนนำม็อบสามนิ้วสามรายที่เคยปราศัยเรียกร้องปฏิรูปสถาบันได้ถูกศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยชี้ขาดว่าล้มล้างการปกครองมาแล้ว ตามคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญที่ สิบเก้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันที่ สิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายอานนท์นำพา นายภานุพงษ์จาดนอก ปนัสยาสิทธิจิรวัฒนกุล เนื้อหาบางส่วนก็คือเสนอยกเลิกมาตรา หก ของรัฐธรรมนูญที่ว่าผู้ใดจะกล่าวฟ้องร้องกษัตริย์มิได้และเสนอยกเลิกประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง และนิรโทษกรรมผู้ถูกดำเนินคดี หนึ่งหนึ่งสอง นั่นเอง ครั้งนั้นศาลรัฐธรรมนูญชี้ว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญและกฎหมายดังกล่าวจะส่งผลให้สถาบันพระมหากษัตริย์ไม่อยู่ในสถานะที่เคารพสักการะอันนำไปสู่การสร้างความปั่นป่วนและความกระด้างกระเดื่องในหมู่ประชาชน เป็นการใช้สิทธิหรือเสรีภาพที่เกินความพอเหมาะพอควร โดยมีผลทำให้กระทบกระเทือนหรือเป็นอันตรายต่อความมั่นคงของรัฐ ความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีของประชาชน และจะนำไปสู่การบ่อนทำลายการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขในที่สุด การกระทำของบุคคลทั้งสามเป็นการเซาะกร่อนบ่อนทำลายการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข การออกมาเรียกร้องโจมตีในที่สาธารณะโดยอ้างการใช้สิทธิและเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญนอกจากเป็นวิธีที่ไม่ถูกต้องใช้ถ้อยคำหยาบคายและยังไปละเมิดสิทธิหรือเสรีภาพของประชาชนอื่นที่เห็นต่างด้วย อันจะเป็นกรณีตัวอย่างให้บุคคลอื่นกระทำตาม ข้อเท็จจริงยังปรากฏว่าการชุมนุมหลายครั้งมีการทำลายพระบรมฉายาลักษณ์ของพระมหากษัตริย์การแสดงออกโดยลบแถบสีน้ำเงินซึ่งหมายถึงองค์พระมหากษัตริย์ออกจากธงไตรรงค์ข้อเรียกร้องสิบประการของผู้ถูกร้องที่หนึ่งที่สองและที่สามเช่นการยกเลิกมาตราหกของรัฐธรรมนูญการยกเลิกการบริจาคและรับบริจาคโดยเสด็จพระราชกุศลการยกเลิกพระราชอำนาจในการแสดงความคิดเห็นทางการเมืองในที่สาธารณะ เป็นข้อเรียกร้องที่ทำให้สถานะของสถาบันพระมหากษัตริย์ไม่เป็นไปตามประเพณีการปกครองในระบอบประชาธิปไตยของชาติไทยที่ยึดถือปฏิบัติกันมาตลอดทั้งพฤติกรรม และเหตุการณ์ต่อเนื่องจากการกระทำของผู้ถูกร้องที่หนึ่งที่สองและที่สาม แสดงให้เห็นมูลเหตุจูงใจของผู้ถูกร้องที่หนึ่งที่สองและที่สามว่าใช้สิทธิ์หรือเสรีภาพของผู้ถูกร้องที่หนึ่งที่สองและที่สามมีเจตนาซ่อนเร้นหรือทำลายล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขไม่ใช่เป็นการปฏิรูป สวต้องทำตามคำปฏิญาณตามรัฐธรรมนูญ ยกตัวอย่างสวถวิลเปลี่ยนศรีเคยกล่าวไว้ชัดเจนว่า เวลาผมจะไปลงคะแนนเสียงหรือลงมติเลือกนายกรัฐมนตรีนั้นประการแรก ผมทำตามที่กฎหมายรัฐธรรมนูญกำหนด ถ้ารัฐธรรมนูญไม่กำหนดผมก็ไม่ไปทำภารกิจนี้ ประการที่สองจำเป็นหรือไม่ที่ผมต้องโหวตให้เป็นไปตามเสียงของสสส่วนใหญ่หรือไม่คำตอบก็คือไม่จำเป็นเพราะถ้าต้องโหวตตามก็ไม่ต้องกำหนดในรัฐธรรมนูญให้ผมสวไปโหวตด้วย แต่นี่ไม่ได้หมายความว่าผมจะโหวตสวนหรือไม่เหมือนสสส่วนใหญ่นะแต่หมายความว่าอาจเหมือนหรือไม่เหมือนก็ได้เพียงแต่อย่ามัดมือมัดเท้าผมขอให้เป็นการตัดสินใจของผมได้ไหม ประการที่สามภารกิจนี้ผมถือเป็นหน้าที่ไม่ใช่สิทธิ์สิทธิ์ใช้ยังไงก็ได้เพราะเป็นสิทธิ์ของเรากระทบเราเป็นหลักแต่หน้าที่นี้ที่เราต้องทำให้ดีที่สุดเพราะเป็นหน้าที่ต่อคนอื่นทำให้คนอื่นซึ่งในที่นี้คือประเทศและประชาชนทั้งประเทศเพราะเขาต้องการนายกรัฐมนตรีของคนทั้งประเทศไม่ใช่เฉพาะประชาชนที่เลือกเขา ดังนั้นต้องทำให้ดีให้เหมาะสมถูกต้องที่สุด ประการที่สี่เวลาไปโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีนั้นผมหมายความอย่างนั้นจริงๆคือไม่ได้ไปดูว่าเขา popular แค่ไหนได้เสียงมากน้อยแค่ไหนแต่ไปดูว่าเขาจะเป็นนายกรัฐมนตรีที่ดีได้หรือไม่มีภาวะผู้นำมีความคิดวิสัยทัศน์และนโยบายและแนวทางในการบริหารอย่างไรจะนำพาชาติบ้านเมืองไปได้หรือไม่ ถ้ามีคู่แข่ง ผมก็เปรียบเทียบกับคู่แข่งแล้วก็ตัดสินใจไปตามหลักการนั้น สันติสุข มะโรงศรี Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ สถานที่อันสวยงามโอ่โถงตระการตาแห่งนี้ จะเรียกว่าคฤหาสน์หรือบ้านหรืออะไรก็ตาม แต่เป็นสถานที่ที่เจ้าของได้ทนุถนอมดูแลเป็นอย่างดีมาโดยตลอด จนถึงเวลาที่เหมาะสม เจ้าของจึงอยากมอบสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตแห่งนี้ ให้กับผู้สนใจได้เป็นเจ้าของ ในที่ดิน สี่ร้อยสี่สิบหก ตารางวา พื้นที่ หนึ่งพันสี่ร้อย ตารางเมตร ตั้งอยู่ที่บ้านบางใหญ่ นนทบุรี สนใจ ติดต่อคุณอภิชัย จุมพลเสถียร โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า สี่ ห้า